มียาง 265 60 18 อยากจะใส่กับรถตัวเตี้ย จะใส่ด้วยกันได้ไหม 265 60 เป็นยางที่ใส่กับรถตัวสูงหรือรถ7ที่นั่งรถ SUV อาทิเช่น Prerunner Highlander MU-X Fortuner ถ้าเอามาใส่กับรถตัวเตี้ย จะใส่ได้แค่ไม่กี่รุ่น รีโวใส่ได้ All New 1.9 จนถึง 2024 ใส่ได้เช่นกัน แต่ถ้าใส่เลยหน้ามันจะติด จะต้องมีวิธีแก้ไขในการใส่ ถ้าไม่อยากให้ติดหน้า เพราะยางมันสูงเกินไป ด้วยการหนุนหน้าขึ้น 1 นิ้ว โดยใช้ตัวหนุนจะทำให้การขับขี่นั้นขับดีขึ้นและใส่ได้กับรถตัวเตี้ย ส่วนด้านหลังไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย
Okay.
ใส่ไปแล้วก็จะทำให้รถดูสูงขึ้นและก็ขับขี่ได้ง่าย ขับขี่สบายจะได้ทรงรถที่สูง คล้ายๆรถตัวสูงเลยนะคะ 256 60 18 ใส่ได้กับรถตัวเตี้ยนะ แต่เราต้องลองคิดดูว่ามันเหมาะสมไหมสมควรไหมนะ ที่จะปรับรถให้เหมาะสมกับการใส่ยางนะ หรือว่าเราจะเลือกยางให้เหมาะสมกับรถเลย จะดีที่สุดนะสำหรับใครที่มีปัญหาก็สามารถสอบถาม IQ-speedmax ได้เช่นเดิมนะคะ